พอพอพอดินเริ่มเริ่มแห้งนะ
แข็ง ค่ะ
เดินเจ็บเท้ามากเลยครับ
อืม
และดินจะจะเป็นฝาขาวเลย
อื
หลังจากที่เราใช้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะแม้แต่ดินที่แห้งที่แห้งแล้วนะ
ม ค่ะ
ฝ้าขาวนั้นก็เริ่มน้อยลงไปเดินก็นิ่มขึ้นนะแล้วแม้แต่ดินที่เวลาเราทำนาเนี่ยผิวดินเนี่ยเริ่มแห้งแล้วเริ่มแต่ละแห้งแล้วแต่ว่าเราพอเหยียบลงไปเนี่ยมันจะยุบลงไปอีกนะเรียกแสดงว่าดินชั้นล่างมันยังนุ่มอยู่
ดินยังนิ่ม
นะยังนิ่ม
อ๋อ เออค่ะ
แต่เมื่อก่อนไม่ได้นะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเหยียบไงก็ไม่ลงแล้ว
แข็งมากแข็งจนตำฝ่าเท้าเลย
แข็งมากครับเป็นดานเลยฮะเป็นดานเลยฮะ
ค่ะ อืม
เนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าถ้าหากว่าเราใช้ตัวนี้ตลอดไปนะเคมีคงจะต้องทิ้งแน่
ค่ะ
แต่เรื่องของจะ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 ปราบหญ้าเนี่ยผมว่าเคมีต้องต้องอาศัยเขา
ช่วงนั้นทิ้งไม่ได้
ค่ะ
ต้องอาศัยเขาฮะ
อืม
แต่ผมกำลังจะทดสอบความรู้ตัวเองที่ว่าไปได้สูตรมาเกี่ยวกับเรื่องฉีดฆ่าหญ้าเนี่ย
ค่ะ
ก็จะลองดูแต่ในในนาข้าวคงทำไม่ได้แน่
อืม อาแล้วจะทำที่ไหน
เพราะว่า
ไปทดสอบที่ไหน?
บนบนคันนาครับ
ก อ๋อ
ในนาข้าวถ้ามีมีข้าวเราไม่ฉีดหญ้าก็ตายข้าวก็ต้องตายด้วยสิครับ
เออค่ะ
ใช่ไหม
ๆ อื
<laughs> เพราะนั้นตรงนี้เรา
มๆ ๆแต่ว่าสูตรที่เราได้มาเป็นชีวภาพ
ชีวภาพครับ
อ๋อ ก็จะมาทดสอบบนคันนาก่อน
ฮะ ครับ ครับ
อืม
คือเคมีเนี่ยตอนนี้เขาแยกได้ว่าพืชใบอะไรที่ที่จะโดนยานี้แล้วตาย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ เห
เขา
อ่า
รอ?
แยกอย่างนี้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นข้าวจะไม่ตายใบใบแบบข้าวเนี่ยจะไม่ตาย
มัน
ค่ะ
แต่ว่าที่ไม่ใบไม่ไม่เหมือนข้าวจะตาย
ไม่ใช่ข้าวปุ๊บนี่ตายทั้งหมด
มันจะมีแบบ
ใช่แต่ว่าชีวภาพเรายังแยกไม่ได้ว่า
เออ
มันจะมีแบบเอ่อ
<laughs> คือฉีดแล้วตายทั้งคู่อ่ะ
ค่าใบกว้างใบแคบนะฮะ
อ๋
หญ้าใบกว้างใบแคบ
แม้แต่ใบ
อ
ใบ
ใบแคบก็มีอีกฮะแคบว่าแคบเนี่ยแบบแบบเป็นหญ้าอะไร
ค่ะ
นะเขามีแยกอีก
อ๋อ สุดยอด
แล้วตอนนี้ที่เราฆ่าไม่ได้คือพวกยาแพรกน้ำร้ายมากครับ
ค่ายา
ทำไมอะคะ?
ฆ่ายากมากครับ
เหรอคะ?
แล้วมันขึ้นอยู่ในนาข้าวเนี่ยมันทำให้ข้าวเนี่ยเสียหาย
อืม ก็เลยจำเป็นที่จะต้องพึ่ง
ต้องพึ่งอ่ะ
ในส่วนของสารเคมีอยู่แต่อย่างน้อยนิมิตหมายอันดีก็คือลดลง
อ่าต้องพึ่งอยู่ ลดลงไปเยอะเลยครับ
ที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ย ก็คือเรื่องของสภาพดิน
ครับ
ดีขึ้นเหมือนสมัยก่อนที่เราไม่ได้พึ่งพาสารเคมี
อ่าดีขึ้นนะ ครับครับ
สุขภาพเป็นไงบ้าง?
สุขภาพผมเคยไปตรวจเมื่อสองปีที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าทางเทศบาลเขาจัดงานขึ้นมาแล้วก็มีการตรวจตรวจเลือด
ค่ะ
ผมก็เข้าไปตรวจก็บอกว่าโหลุงนี่ทำไมอายุป่านนี้แล้วคุณทำนาเปล่าบอกทำครับฉีดยาเปล่าฉีดครับ
ค่ะ
บอกทำไมของคุณของคุณลุงไม่มีเลยเกี่ยวกับสาร
ไม่มีอะไรเลย
สารตกค้างในเลือด
สารในในในร่างกายไม่มีเขาก็สงสัยบอกว่าผมใช้ชีวภาพครับบอกอ๋อเขาถึงอ๋อครับ
เออ ค่ะ อื ม ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะของคุณละออค่ะ
ครับ
ได้บทเรียนอะไรมาบ้าง ตั้งแต่ปี สามเจ็ด จนถึงตอนนี้ปี ห้าหก เป็นหนี้เป็นสิน มีประสบปัญหาสารพัด แล้วก็การที่ไปเช่าที่ทำอาชีพมันเป็นยังไง?
อยากเกษตรกรอยากรวยแล้วอยากรวยทำเยอะ
อืม วัน
อยาก
แล้วมันเป็นไง
นี้
อยากรวยก็เลยไปทำเยอะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นหนี้เยอะ
ก็เป็นหนี้ภาระหนี้สินผูกพันมาเรื่อย
อืม ให้กลับไปคิดเหมือนเดิม ทำเยอะๆ
ไม่เอาแล้ว
จะเอาจะได้รวย
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาล่ะ
ขอทำแค่ของตัวเองพอ
อืม สิบหก ไร่ มีความสุข ตอนนี้ครอบครัวสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้
ได้ก็ใช้แบบอย่างคุณลุงนี่แหละ
ค่ะ ความกังวลตอนนี้ที่กังวลอยู่กังวลเรื่องอะไรคะ
ก็กลัวแบงค์จะเอาที่ไปขายอย่างเดียว
กลัวจะขายออกข้างนอก
ห่วง ห่วงไม่มีกลัวไม่มีที่ทำกิน
อืม
บ้านไม่มีที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ก็ขอวอนให้กองทุนฟื้นฟูช่วย
ค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะช่วยทันไหม
อืม อันนี้เป็นประเด็นเหมือนกันว่ากองทุนจะช่วยทันไหม ตอนนี้กองทุนดำเนินการอะไรโดยภาพคร่าวๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลงลึกอาทิตย์หน้าอีกสักครั้งหนึ่ง
คือตัวกองทุนฟื้นฟูเนี่ยที่จริงเราก็ต้องยอมยอมรับว่ากองทุนนี่ช้ามาก แต่อย่างกิมอังเองเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่กองทุนเพียงแต่ว่าพาชาวบ้านเคลื่อนเพื่อใช้สิทธิตามกฎหมายกองทุน
อ
นะคะ
ื
ก็ต้องบอกว่าหนี้
ม
เอ็น พี เอ เนี่ยช่วงแรกกองทุนซื้อไม่ได้เลย โดยอ้างว่าเป็นทรัพย์แล้วไม่ใช่หนี้ กองทุนจะซื้อหนี้หรือชำระหนี้แทนให้เกษตรกร แต่เมื่อเป็นทรัพย์แล้วกลายเป็นการซื้อทรัพย์เขาบอกว่าผิดหลักเกณฑ์แล้วไม่ใช่
อืมเพราะว่าขายไปแล้ว
วันนั้นก็หลังจากที่เราม็อบกันระยะหนึ่งแล้วประชาธิปัตย์ขึ้นมาเป็นรัฐบาลตอนนั้น ก็มีการไปคุยว่าทรัพย์ตรงเนี้ยทางรัฐบาลคิดว่าจะแก้ยังไง
ค่ะ
เมื่อมันหลุดมือแล้วกองทุนซื้อไม่ได้ เขาก็เลยมีมติครม.เอาเงินออกมาหกร้อยเจ็ดล้านเพื่อมาซื้อที่เกษตรกรอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ตั้งแต่ปีห้าสอง แต่ว่ากระบวนการกองทุนณปีห้าสองจนกระทั่งปีห้าหก วันนี้ซื้อไปได้ไม่กี่ราย พันกว่ารายนี่ซื้อไปได้สัก สองสามร้อยราย ประมาณนั้น
อืมแค่นั้น
แล้วที่เหลือก็ยังติดหลักเกณฑ์เช่นขึ้นทะเบียนพร้อมไหม เอ่อ ก่อนหน้า ก่อน ก่อนขึ้นก่อนขึ้นหลังโดนขายอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นหลักเกณฑ์หมด แต่ถ้าพวกเรามองนี่ก็คือ
ค่ะ
ก็เมื่อมติครม.ไม่ได้บอกว่าต้องขึ้นก่อนหลังก่อนเพราะวันนั้นคุณซื้อไม่ได้แล้ว
ไม่ได้มีข้อแม้เออ
กองทุนคุณซื้อไม่ได้แล้ว แต่เมื่อมติครม.ให้เงินมาเมื่อเพื่อมาซื้อทรัพย์
ค่ะ
เอ็น พี เอ เพียงแต่กองทุนก็เอาไปจับเข้าหลักเกณฑ์ของกองทุนปั๊บเลยซื้อไม่ได้ ก็ยังติดอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเราก็ต้องเดินต่อว่าจะทำยังไง แต่วันนี้ด้านหนึ่งเราก็ไม่ให้ที่หลุดแน่ๆ
ค่ะ
เราสู้ตาย <laughs> ต้องบอกว่าเราสู้ตาย
ค่ะ
วันนี้กระบวนการของพวกเราไม่ใช่แค่ว่าเราแก้หนี้แล้วเพื่อจะร้องให้คนอื่นช่วยอย่างเดียว แต่วันนี้กระบวนการเราพา
อืม คนอื่นในที่นี้คือผู้เกี่ยวข้องด้วยนะ ไม่
ใช่
ไม่ใช่ชาวบ้านอย่างพัชชา
ใช่ใช่
แต่ว่าเรากำลังบอกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจ
ใช่
มีกฎหมายอยู่ในมือต้องออกมาทำหน้าที่ของตัวเองมาช่วยเหลือชาวนา
ใช่
ช่วยเหลือเกษตรกร
คือขบวนเราทำแล้วนะ วันนี้เราแก้ปัญหาเรื่องหนี้กันอยู่ แล้ววันนี้เราพากัน
อืม
สภาเครือข่ายองค์กรเกษตรกรของพวกเราเนี่ย พากันทำโดยเรียนรู้จากเพื่อนกันมาช่วยกันทำว่าเราลดสารเคมีได้ยังไง จนถึงเลิก
อืมค่ะ
เราหวังตรงนั้นว่าเราคือแหล่งอาหารใหม่นะที่จะเป็นอาหารที่ปลอดภัยและเราสู้รักษาที่ดินเราสู้เพื่อเปลี่ยนวิธีการผลิต
ค่ะ
แต่หน่วยงานรัฐวันนี้เราก็พูดนะเพราะว่าผู้บริหารประเทศคือรัฐเราจะบอกคนอื่นก็ไม่ได้
อืม
แต่ว่าเป็นใครมาเป็นรัฐบาลควรต้องแก้ปัญหานี้คุณต้องคิดแล้วว่ายังไง
ค่ะ
เมื่อพวกเราช่วยตัวเองแล้วคุณก็ต้องมาหนุนเพราะว่าเราคือประชาชนคนไทยและเราคือผู้ผลิตอาหาร
ค่ะ
นะคะ
อืม ค่ะ ส่วนของคุณสุรพงษ์ก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรตอนนี้ เพราะว่ากำลังถูกล้อม ถูกบีบรัดสุดๆแล้วอะ
ครับ
จะช่วยยังไงอะคะ
คือวันนี้เนี่ยเราก็กำลังหาผู้มีความรู้ด้านกฎหมายหลายคนอยู่แหละว่าเราเราจะทำยังไงแก้ปัญหาเรื่องทางออกเนี่ยข้อกฎหมายมีข้อไหนบ้างที่ช่วยเรา
ค่ะ
นะคะ
อืม
แต่วันนี้เรา เราสู้กันด้วยตัวเกษตรกรชาวบ้านธรรมดาส่วนหน่วยงานรัฐเนี่ยควรจะคุ้มครองที่ผลิตอาหารหรือว่าแหล่งอาหารแต่วันนี้เขาปล่อยหลุดมือไปหมดแล้ว
ค่ะ
ค่ะเรา
อืม
วันนี้ไม่เราสู้ด้วยตัวเราคนเดียวไม่ไม่รอดเราก็หวังสังคมหวังคนรอบข้างหวังขบวนพวกเราด้วย
ค่ะ
อย่างความคิดผมเนี่ยคิดถูกหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ
นะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าหากว่าตรงนั้นเป็นที่ของเป็นที่สาธารณะนะที่ว่าทางเขาที่ที่ว่าขุด
อา ที่เคยเป็น
ขุด
ที่เคยเป็นที่สาธารณะ
ที่เคยเราเข้าออกกันนะ
ชาวบ้านแบ่งที่ตัวเองให้เข้าออก
ที่ล่องอะไรนั้นนะถ้าเป็นที่สาธารณะผมคิดว่าตรงนั้นไม่ใช่ปัญหานะ
มันควรจะออกได้
นั่นนั่นนั่นเป็นความคิดของผมนะแต่ตรงนี้ว่าที่ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ที่ของสาธารณะมันเป็นที่ของโฉนด
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อเขาขายตรงนั้นแล้วตรงนั้นก็ต้องเป็นของคนซื้อด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่
นะตรงนี้ผมคิดตรงนั้นนะ
เจ้าของใหม่ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของใหม่ที่เจ้าของใหม่จะปิด
ใช่ครับ ครับ
หรือจะมีแก่ใจ
อ่า
เห็นใจคนไทยเหมือนกัน
โอ้โหแต่ถ้าหากว่าเขาเปิดนะรู้สึกว่าที่ตรงนั้นรู้สึกว่าเกือบกิโลนะฮะเปิดทางไงอ่ะ
โอ้ ค่ะ
ไม่ใช่น้อยนะฮะ
อืม
คือที่จริงที่จริงเนาะสิทธิ์ของคนที่ใช้พื้นที่ตรงนั้นเดินมาแล้วนานมาก
อ่าเป็นเป็นสิบปีฮะ
ที่ตรงนั้นควรจะเป็นสถาน
อา
เกินสิบปีแล้ว
ที่ที่เป็นที่เขาเดินได้ต่อ
ใช่ๆ
ตรงเนี้ยแต่ว่าเราก็อยากฝากนั่นแหละฝ่ายกฎหมายคนใดที่มีความรู้ช่วยเราตรงนี้หน่อย
แต่ แต่เราเราแบบมดตัวน้อยๆ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เราจะไปอ้างเรื่องครอบครองปรปักษ์ได้ไหมเออ
จะเดจะไปอ้างไม่ได้ไม่ได้ครับ
สู้สู้กับยักษ์ใหญ่มากด้วย
นั่นน่ะสิคะ แล้วยักษ์ใหญ่มากก็ดูจะไม่ได้เป็นยักษ์ใจดีด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้มีเมตตาเท่าไหร่
นั่นน่ะสิ แต่เราก็แอบหวังอยู่นะคะ ลึกๆว่ายักษ์ใหญ่ท่านนี้วันหนึ่งจะเป็นยักษ์ใจดี เห็นใจคนไทยเหมือนกัน พ่อแม่พี่น้อง <coughs> ขอโทษค่ะเกษตรกรไทย
แล้ว แล้วตอนนี้เขามีเขาปลูกขายด้วยนะ
ค่ะ หือ
หนึ่งสามตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็มีเขาปลูกขายด้วย
ข้าวพันตองหนึ่ง
อ๋อ เหรอคะ
อ่า
เขามีเขาปลูกเขาเอง
อ๋อ
อ่าเขามีด้วยนะแล้วตอนนี้เขาเริ่มทำนาบ้างแล้วบางส่วนแต่ตรงนี้เขาจะทำปุ๋ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งจะทำปุ๋ยส่วนหนึ่งก็คงจะทำนาเป็นข้าวปลูกผมผมคาดว่างั้นนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะที่มันไม่น้อยไง
อืม ค่ะ
นาข้าว
ทั้งหมดเลยบริเวณนั้น
กำลังจะโดนผูกขาดนี่แหละ
ครับ อ่าตรงนี้ผมผม
เรามั่นใจว่ามันเข้าไปสู่ตรงนั้นอยู่
คิดว่าอย่างนั้นนะตามคิดของผม
ค่ะ ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะท่านผู้ชมคะ
อ่า
ช่วงต่อไปของรายการค่ะ เราจะกลับมารับฟังความคิดเห็นได้ สอง ช่องทางค่ะ คือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พิมพ์ สิบสาม เป็นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง และทางโทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสาม ถึง สี่ ค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันค่ะ